สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้วันพุธที่8ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อหวันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผล มื้อวันจันทร์ที่6กันก่อนพี่น้อง เลขบนออก39เลขล่างออก17ของพ่อหวันนี่บ่เข้าได้อพี่น้องเด้อหลุดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆบ่เข้า มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็คือบ่เข้าพี่น้อง เลขวิ่ง4กับ5กับบ่เข้าบ่มีมา จับคู่กับบ่เข้าพี่น้องหลุดของพ่อหวันเลขวิ่ง เลขจับคู่ เอาขอโทษขออภัยพี่น้องเลขมีเข้ามีหลุดเนาะเอาไม่พี่น้องแก้เมื่อไหม ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดหมด วันพุธ8แม่นพี่น้องไม่หัน วิ่งบนล่าง 9 0 9กับ0เป็นเน้นเก้า เป็นเน้นเก้าเด้อพี่น้องเอ้ย จับคู่ 94 95 91 04 05 01มีเลข3ตัวนำ2คู่แล้วพี่น้อง8 8 9 4 8 9 5 8เป็น8หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ8ของเพิ่นเป็นหลักร้อย6คู่บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเด้อ มีตัวเน้นอยู่2คู่ 94 95 สองคู่สองหางนี่พี่น้องตัวเน้นของเพิ่น บ่หลายคู่ดอก เลข หกคู่บนล่างไปกลับ งวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกพี่น้องนี่ มี ของเก่าให้เบิ่งนำ วันพุธที่ 8 ตุลา 2568 ลาวพ่อหวัน บนล่างวิ่ง 9 กับ 0 เพิ่นเน้น 9 รอง 0 จับคู่บนล่าง 94 95 91 04 05 01 สามตัว 891 895 เด่นที่ 94 95 สองคู่สองหางได้อพี่น้องเด้อ เอาพิจารณาเบิ่งมื้อแลงนี่ มักชอบตัวใด บ่มักกะผ่าน ลายมือของเพิ่นมีรูปเพิ่นพร้อมเห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ก็ต้องถ่ายเอาจาก อันนี้บ่มีลายเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องถ่ายเอา นี่แหละพี่น้องตัวเน้นเพิ่น 94 95 นี่แหละ เอาเลขสามตัวก็มีตัวเน้นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เลขสามตัวมีตัวเน้น 895 ตัวบัดใด ลืมเลขสามตัวเน้น นี่เลขตัวเน้น 895 นี่พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อหวันหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆกันมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม